สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผม วันนี้เป็นเรื่องของ Death Guard ครับ อัปเดตในเว็บของ Warhammer Community ครับ ก็ข้อมูลเพิ่มเติมฮะ ให้คนอยากซื้อ Death Guard กันมากขึ้นนั่นเองครับ เริ่มเลยดีกว่า Army Rule ครับ มีการปรับเปลี่ยนก็คือว่า Nurgle Gift จากเดิม มันจะแยกจาก Plague Company ที่เป็น Detachment ถูกไหม ใน Army Rule ปัจจุบันครับ Nurgle Gift กับ Plague Company รวมกันแล้ว แปลว่าคุณสามารถเลือกให้ unit ของ Death Guard คุณเนี่ย ปล่อยเชื้อโรคแบบไหนก็ได้ ไอ้-1 toughness เนี่ย มาตรฐานอยู่แล้ว เป็นปกติที่ติดมากับตัวของ Nurgle Gift แต่ Plague Company ครับ มันจะรวมไปเลยคือคุณเลือกได้อีกหนึ่งเชื้อโรคว่าจะให้เขาตัวบางลบ save เขา อยากให้เขาตาถั่วยิงไม่แม่น ลบพิษเขาครับ หรืออยากให้เขายึดจุดยาก ลบ Objective Control เขาก็ได้ครับผม ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยครับ มันยืดหยุ่นมากเลย แปลว่า ถ้าคุณเจอทัพที่ถึกคุณยิงไม่เข้า ลบ save เจอทัพที่ยิงแม่นแล้วคุณลำบากมาก ลบพิษ ถ้าเจอทัพที่ยึดจุดเก่ง ลบ OC Objective Control นะผม ยืดหยุ่นมากครับ Death Guard ใน patch ปัจจุบันทำให้ผมคิดถึงส่วนของ Tyranid ครับ Invasive Evasion Feat อะที่มันเลือกได้ว่าจะเป็น Sustain Hit Lethal Hit เวลาเจอศัตรูครับ คล้ายๆกัน อันนี้ก็คือเจาะประเด็นเลยว่าอยากจะให้ Death Guard เนี่ย เก่งกับอะไรครับผม ดังนั้นครับ มันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ในหนังสือเนี่ยมีทั้งหมด 6 บ้านด้วยกัน ซึ่งเราไม่ได้เอามารีวิวทั้งหมด หนังสือยังไม่มาถึงมือนะฮะ ก็ขอเล่าตามแต่ละบ้านที่มันบอกมาแล้วกัน บ้านแรกครับ Virulent Vectorum มันแปลว่าอะไรอยากรู้อะอันเนี้ยปึ๊บขอดูหน่อยนะปึ๊บไวรัส Vectorum เป็น choice สำหรับคนที่ต้องการเล่นทัพแบบยืดหยุ่นครับผม จุดเด่นของมันคือ มันสามารถทำให้ unit ครับ สามารถยึด Objective ได้ แม้ว่าจะเดินออกไปแล้วก็ตาม คือปกติDeath Guard มันจะเดินช้าถูกไหม ถ้าเกิดคุณยึด Objective ปุ๊บแล้วคุณต้องยืนตลอดเนี่ย คุณก็โดนยิงเป็นเป้านิ่ง แต่นี่คือยึดปุ๊บคุณเดินต่อได้ แปลว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามอยากจะแย่งจุดคุณครับ ต้องวิ่งเข้ามาแย่งจุดกัน โอ้ อันนี้มันเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะ คือเน้นทำแต้มทำคะแนนเลยแหละ มี Enchantment น่าสนใจครับคือ Revolting Regeneration ครับผม unit ที่ใส่ได้รับ5บวก Feel No Pain แปลว่าถ้าเกิด character ไหนใส่ได้ มันถึกชิบเป่งอะนะ ในนี้ก็บอกว่าให้ใส่ให้กับตัวของ Demon Prince ครับ เพราะ Demon Prince เนี่ยทำแต่12 เข้ารถถัง 2 2บวก save 4บวก Invul ก็ติดไอ้ Revolting Regeneration ไปเป็น5บวก Feel No Pain ด้วย เท่าไหร่วะเนี่ย คือ5บวก Feel No Pain อะเหมือนบวกเลือดอีกประมาณ6หน่วยอะครับ ก็เอาลงยากจัดๆครับผม ส่วน Lord of Contagion เนี่ย จุดเด่นคือเรื่องของการเพิ่ม damage ครับ มี Artifact Enchantment ครับ ชื่อว่า Furnace of Plague ครับผม บวก1 Strength แล้วก็บวก1 Attack แล้วก็ Devastating Wound ด้วย โอ้โฮ แล้ว Lord of Contagion มีความสามารถในการแจกทัพที่มัน lead อะครับ Sustain Hit 1 แล้วก็ Lance Damage มหาศาลมากบอกเลยอ้อผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งไอคนที่มันอยู่ในระยะของ Nurgle Gift อะนอกจากจะโดนลบ Toughness โดนลบ Save หรือ Hit หรือ OC ที่เราเลือกอะนะยังติดสถานะที่ชื่อว่า Afflict นะครับ ติดเชื้อโรค ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีผลมากกับการที่คุณเอาเล่ม Death Guard ไปใช้นะฮะ เดี๋ยวไว้พูดกันถึงตรงนี้ในอนาคต โอเค ถึงนี่แล้ว กลับมาที่ Index ครับ ค่าที่เรียกว่า Disgustingly Resilient นะครับ ลด damage ที่ได้รับให้กับ unit เนี่ย ตลอด phase ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ มันสามารถ ใช้งานใน Shooting หรือ Fight Phase ได้ ถ้าเกิดใช้กับ Demon Prince ครับ มันจะมีความสามารถคือลด gem ของ unit ที่ใช้ในระยะ 12 นิ้วลง 1 โอ้ แปลว่าถ้าเกิดคุณต้องการลด damage ด้วยท่าเนี้ย คุณเอา Deathshroud อยู่ใกล้ Demon Prince ครับผม คุณจ่าย gem เดียว จ่าย gem ได้ 1 CP ก็แสบอยู่นะครับ เหมือน Demon Prince มันดูสำคัญขึ้นป่ะ ตั้งแต่ตัว Demon Prince with Wing ของ Slaanesh แล้ว เก่งขึ้นเยอะเลย Creeping Blight ครับ ให้ Reroll Hit แล้วก็ Reroll Wound with one unit target and afflict enemy unit คือถ้าเกิดว่าคุณชี้เป้าจะตี unit ที่ติดผลของ Afflict อะ คือติดเชื้อโรคติด ที่เราป้ายเชื้อโรคเข้าไว้จากเรื่องของ Nurgle Gift หรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้ายิงเป้าหมายนั้นแล้วคุณชี้ gem นี้ไปครับ คุณได้ Reroll Hit แล้วก็ Reroll Wound โอ้ 10 Plague Marine ติด เขาบอกว่าถ้าเอาใช้จริงนะคือ 10 Plague Marine lead โดย Biologus Putrifier แล้วก็ติดด้วย Malignant Plaguecaster ตัวไหนวะ อันนี้นึกไม่ออกขอดูรูปหน่อยดิหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรออ๋อไอตัวนี้ นึกออกแหละจำกล่องไม่ได้แต่นึกหน้าออก โอเค ตัวนี้ฮะ ก็ ไอตัวเนี้ยปกติเมื่อก่อนมันจะให้ Lethal Hit กับอาวุธทุกอย่างแล้วก็ Critical Hit ที่ 5 บวก แล้วก็มีเรื่อง Plaguecaster เนี่ย เพิ่ม Sustain Hit 1 เมื่อโจมตีใส่ตัว Afflict Unit ดังนั้น แปลว่าถ้าคุณมีศัตรูที่อยู่ในระยะของ Nurgle Gift ติด Afflict คุณจิ้ม Creeping Blight ไปเป็น 10 Plague Marine บวกกับ Biologus Putrifier มันคือตัวนี้เดี๋ยวเปิด search ให้ดู ตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้ รู้สึกกล่อง Death Guard จะมีป่ะ ถ้าจำไม่ผิดตัวเนี้ย เออ แล้วก็ติดไอ้ Malignant Plaguecaster ไป ก็จะได้รับ Lethal Hit กับทุกอาวุธ Critical Hit ที่ 5 บวก Reroll Hit Roll Reroll Wound Roll ได้ Sustain Hit 1 ด้วย ถ้าตี Afflict Unit ก็คือน่าเป็นกองใหญ่ของพวก Death Guard แหละครับ คือ lead 2 ตัว ผมไม่แน่ใจว่ามัน lead คู่กันได้หรือเปล่านะแต่มันบอกว่า Biologus Putrifier and Malignant Plaguecaster เนี่ย and นะ อาจจะ lead คู่ได้ก็คือ Critical Hit ที่ 5 บวก Lethal Hit Sustain Hit Reroll Wound Roll Reroll Hit Roll เฮ้ย น่าสนใจละ Death Guard มี damage อ่ะ นี่คือบ้านแรกนะครับ บ้านของเชื้อโรคชื่อว่า Vecturum บ้านถัดไปครับ Shamblerot Vecturum เป็นบ้านของพวกไอชื่ออะไรนะ ไอซอมบี้อ่ะ เดี๋ยวปึ๊บ Shamblerot Shamblerot Chamber มันแปลว่าห้องปะ Shamblerot Vecturum อ่ะ ถ้าชอบ Poxwalker เล่นบ้านนี้ครับ บ้านนี้เนี่ยมีความสามารถคือใน turn 2 3 4 ครับ เพิ่ม 10 Poxwalker ใน Reserve ให้เลย ฟรี แปลว่า Poxwalker เนี่ย มันจะมีเติมให้ฟรีทุก turn 2 3 4 นะ แล้วก็ Poxwalker จะกลายเป็น Battle Line ครับผม ถ้าคุณทำทัพแบบ 20 Poxwalker 6 กองในเกม 2,000 point ครับ คุณจะได้รับอีก 30 ตัว จากความสามารถบ้าน ดังนั้นจะทำใช้งานมันยังไงดี นี่คือปัญหาของบ้านนี้นะฮะ Noxious Brightbringer ตัวไหนเอ่ย ดูหน่อย อ๋อ ตัวนี้ นี่ Noxious Brightbringer ตัวที่มีระฆังเนี่ย ติด Enchantment ชื่อว่า Witherbone ไปครับ Allow you to make a blob of Poxwalker with action OC อ๋อ บวก OC ให้ แล้วก็บวก 1 movement สามารถ reroll advance และ reroll charge ได้ While your opponent still trying to cut their way to the first wave of the infit ก็คือด้วยความที่มันบวกยับๆเนี่ยฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันบวกทุกตัวป่ะนะ ถ้าติดไอ้นี่ไป หรือตัวที่มัน lead แต่ว่าบวก 1 movement ได้ reroll advance reroll charge นี่คือโหดมาก อ่ะ รู้แล้วว่า ถ้าต้อง lead นะ ก็บวกไปเคลื่อนที่ไว reroll advance กับชาร์จได้ แล้วก็ enchantment ชื่อว่า Lord of the Walking Pox ครับผม Allow his unit to treat the battle round as the third of purpose of reserve ก็คือว่าถ้าติดอันนี้เนี่ย เวลาที่เรา reserve จะมีกฎอยู่ว่า turn นี้เนี่ยเข้ามาได้แค่ไหน turn นี้จะได้เข้าจากขอบมาได้ 9 นิ้ว turn นี้จะเข้าได้แค่ขอบเท่านั้น จากขอบฝั่งเรา จากขอบฝั่งศัตรูเงี้ยเต็มไปหมดในกฎ แต่ว่าอันนี้น่าจะมองว่า ถ้าเกิดใช้ reserve แล้วติดอันนี้ไว้เนี่ย จะถือว่าเป็น turn 3ทันทีครับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถเอา 20 Poxwalker โผล่มาในสนาม ตรงไหนก็ได้ หรือ Rapid Engage ก็ได้ ถ้าเกิดคุณเริ่มเล่นทีหลัง โอ้ ก็มันคือเป็น turn 3ไง เล่น 3 Rapid Engage มาก็โผล่มาเลยฮะ ถือว่าเร็วมาก Treat them to a fate unit of unit and Nurgle help them if they left a Poxwalker side hole in their backline ถ้าเกิดเขามีจุดที่แบบโหว่ๆหน่อย คุณก็ปล่อย Poxwalker 20 ตัววิ่งเข้ามาได้เลย มันดูบ้าบอมากเลยอะ กองทัพผีดิบอมตะเหรอ Hidden Among the Dead ครับผม บอกให้ unit ของคุณที่ Deep Strike and unattached unit of Poxwalker from reserve on the board ถ้าติด อันนี้จะเป็น gem นะฮะ สามารถ Deep Strike unit ที่ไม่ได้ติดกับ unit อื่นน่ะ เดี๋ยวนะ โดดลงมาในสนาม This is brilliant for scoring secondary objective with those free unit of Poxwalker you get ถ้าเกิดว่าอยากได้สกอร์ก็ deep ลงมาได้เลย Allow you to deep strike and unattached unit of Poxwalker from reserve on the board Poxwalker มี deep strike พูดง่ายๆ 10 ตัว 20 ตัว โอ้ เขาบอกว่า ถ้าคุณไม่อยากให้ 20 Poxwalker เนี่ย อยู่บน Objective ตลอดเวลา แล้วเดินไม่ได้ ก็ปล่อย 10 ตัวเนี่ย ลงมาบน Objective แล้วครับ แล้วก็เดินต่อไปกอง 20 อ่ะ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ทำคะแนน What more fun for fake forcing enemy to commit one of their most powerful melee unit to kill some worthless zombie. Make it so they are deliberate to the rest of the battle. Use ชื่อว่า น่าเป็นเจมนะฮะ ชื่อว่า Smear with Filth เมื่อ Poxwalker Unit ถูกทำลายไป โดย unit ที่ติด Afflict เนี่ย เป็นคนทำลายมันนะฮะ จนจบการต่อสู้ครับ ก็คือถ้าเกิดใครทำลาย Poxwalker ตายทั้งกอง ไอคนที่ฆ่าครับ จะติด Afflict เนี่ย จนจบการต่อสู้เลย ไม่หาย เดินออกไปก็ไม่หาย ก็คือคุณติดเชื้อโรคให้เขาได้ตลอดอะ ถ้าเขาฆ่าเราเราก็จิ้มอันนี้ไป ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น Enchantment หรือ Stratagem นะ แต่บอกว่า When a Powerwalker unit is destroyed in a combat ก็แปลว่าน่าจะเป็น gem มากกว่าคือชี้ก่อนตาย ถ้าเขาฆ่าเราก็ติด Afflict ครับ ติดเชื้อไปจนจบเกม Deathshroud Terminator ครับ May now deep strike more than 6 นิ้ว from an Afflict unit เอออันนี้ต้องพูดถึงคือ Deathshroud Terminator เนี่ย ถ้าเกิดว่าศัตรูติด Afflict ครับ คุณ Deep Strike ใส่มันได้ในระยะห่างไม่เกิน 6 นิ้ว แล้วคุณชาร์จต่อได้ด้วย อันนี้แย่ เออ คืออันนี้นี่แบบ Deathshroud ปกติก็เก่งอยู่แล้ว มันอึดมาก แต่การให้มัน Deep Strike ในระยะ 6 นิ้วได้นี่คือบ้าไปแล้วครับ 6 นิ้วคือโอกาสทอยชาร์จติดไม่ติดคือ 50-50 อะ ดังนั้นถ้าคุณชอบ Deathshroud Terminator นี่คือจังหวะของคุณแล้วครับ มันเก่งชิบเป่งเลย โอเค ประมาณนี้ครับของ Death Guard ในวันนี้นะครับ หวังว่าจะชอบกัน สงสัยอะไรก็ถามได้ครับผม ส่วน Codex ตัวเต็มไว้รอออกมาแล้วค่อยรีวิวแล้วกัน เพราะตอนนี้ผมเห็นหลุดมาบ้างแล้วล่ะ แต่ก็ถ้าเกิดต้องไล่อ่านทีละอย่างมันน่าจะยาว เอาเท่านี้ก่อน ตามหน้าเว็บครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ